หญ้าออกแรงคงที่นะครับ แปดสิบห้า นิวตัน ทำมุม สามสิบสอง องศากับแนวราบ ผลักเครื่องตัดหญ้าไปบนสนามหญ้าเป็นระยะทางนะครับ ยี่สิบห้า เมตร ให้หางานนะครับ ก็จากภาพเลย แรงเขาให้แรงแนวนี้ ดังนั้น เนื่องจากงานเท่ากับ F dot S ดังนั้นมันเท่ากับขนาดของแรง คูณขนาดของระยะทาง คูณกับโคไซน์ของมุม ถูกไหม หรือถ้าเกิดคุณพิจารณาง่ายๆ คือแรงเนี่ย คุณแตกแรงมาเป็นแรงตามแนวราบที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะ ก็ตรงไปตรงมานะ แรงคือ แปดสิบห้า นิวตัน S คือ ยี่สิบห้า เมตร โคไซน์ซีตา คุณก็โคไซน์ สามสิบสอง องศากดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ คุณจะได้งานออกมาคือ หนึ่งพันแปดร้อยสอง จูล ทันไหม ข้อ เก้าสิบเก้า ให้ปริมาณกำลังของนักยกน้ำหนักนะที่ยกน้ำหนักขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ มวลอันเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สูงขึ้นไปนะไปอยู่ตำแหน่งใหม่นะครับ เป็นระยะ สอง เมตร ในเวลา สาม วินาทีนะ ก็จาก power เท่ากับ work หาร time นะ งานหารด้วยเวลานะ งานก็สัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ถูกไหม หารด้วยเวลา ซึ่งพลังงานศักย์ก็คืออะไรครับ M G H หารด้วยเวลา งั้นคุณแทนค่า M คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม G คือ เก้าจุดแปด เมตร per sec square H คือ สอง เมตร เวลาคือ สาม วินาที ที่เหลือก็กดเครื่องคิดเลขนะ คุณจะได้ P ออกมา ข้อนี้คือ เก้าร้อยแปดสิบ วัตต์